เอาเดี๋ยวก่อนที่จะนับ1 2 3ถามว่ามาเที่ยวที่นี่บรรยากาศแบบนี้ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะ ชอบค่ะ
คุณติ๊กก็ชอบไหม
ชอบค่ะ
โอ้อย่าลืมว่าเราทำธุรกิจแบบ
ชอบค่ะ
global นะครับ มือถือเครื่องเดียวนะครับก็ สร้างรายได้แบบ Passive Income ได้นะครับ เราเดินตามใครเจ๊กมานะครับ ภายใต้สายงานของท่านเจ๊กยีเรารวยได้ไหมครับเพราะเจ๊กหงาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของภาค ของเอเชีย และอันดับ3ของโลกแล้วคุณคิดว่าคุณรวยได้ไหมคุณติ๊ก
รวยได้รวยได้ค่ะ
รวยได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะให้เอาภาพนี้นะครับคลิปม้วนนี้นะครับ ไปหาผู้คนกลางอากาศนะครับใครสนใจอยากมีรายได้ นะครับ หลักแสนภายใน2 เดือนนะครับก็มาทำอะไรครับ
Fingo
โอเค กดลิงก์ไลน์ด้านล่างทัก สองสาวสวยๆสองคนนี้นะครับนี่คือชายทะเลที่ อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช Lucas Inter ถ่ายภาพสดๆเลยสวัสดีครับ